สวัสดีครับ มาพบกับพี่จืดใน EP 2.2 นะครับสำหรับใน EP นี้จะ พูดถึงเรื่อง โรคซึมเศร้าโดยเฉพาะนะครับ เรามาทวนตัวรวงผึ้งกันนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกไป ตรง mental disorder ตรงนี้นะครับเนี่ยก็คือส่วนที่มันเป็น ความผิดปกติทางจิตใจนะครับ แบ่งได้เป็น mood disorder นะครับ anxiety disorder eating disorder dementia แล้วก็ psychotic disorder ที่พี่จืดจะมาพูดในส่วนของ EP 2.2 ก็คือ โรคซึมเศร้านี่จะอยู่ในส่วนของ รวงผึ้งสีเขียวอันบนสุดด้านซ้ายนี่ครับนะครับ ก็คือ ความผิดปกติทางอารมณ์หรือ mood disorder นั่นเอง ซึ่งจะประกอบด้วย 1. Depression คือโรคซึมเศร้า 2. Bipolar คือโรคอารมณ์สองขั้ว แล้วก็ 3 ก็คือโรคซึมเศร้าที่เป็นน้อยๆ แต่เป็นระยะเวลานานๆนะครับ มาดูครับโรคซึมเศร้าครับ เวลาที่เรา ประสบกับ การสูญเสียหรือเกิด ความรู้สึกเสียใจนะครับ เสียใจนะ ซึ่งบางครั้งพอเราเสียใจไปเป็นระยะเวลานานๆ เมื่อไม่มีสิ่งเร้าหรือสิ่งที่มาทำให้เกิดความเสียใจต่อเนื่องแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามันเป็นคำว่า sadness หรือความเศร้าโศกเสียใจปกติเนี่ย คนเราจะสามารถ ดึงกลับมาสู่อารมณ์ปกติได้นะครับ คือ recover อารมณ์ตัวเองนะครับได้นะครับ เราจะเรียกภาวะนี้ว่า sadness เฉยๆ ก็คือความเศร้าเสียใจเฉยๆ เห็นไหมครับ นี่คือเส้นอารมณ์ปกตินะครับนะ พอมีการเสียใจเกิดขึ้น ความรู้สึกเสียใจก็เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นเนาะ แต่ว่าถ้าสมมติว่า สามารถที่จะดึงอารมณ์ตัวเองกลับมาได้ เราจะเรียกว่าเป็น sadness หรือความเศร้าโศกเสียใจธรรมดาเท่านั้น แต่นะครับ เวลาคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย มีความเสียใจนะครับ ก็มีความ เศร้าโศกเสียใจต่อเนื่องกันระยะเวลานานๆ แม้ว่าสิ่งเร้าที่จะทำให้เสียใจนั้นหายไปแล้วนะครับ เหตุการณ์ที่ทำให้เสียใจนั้นจบลงไปนานแล้วนะครับ แต่ความเสียใจเศร้าโศกก็ยังคงอยู่นะครับ ไม่สามารถ recover หรือดึงอารมณ์ตัวเองกลับมาสู่ในอารมณ์ปกติได้ เราจะเรียก อาการแบบนี้ว่าโรคซึมเศร้าหรือ depression ครับ คนที่เป็นโรคซึมเศร้า depression เนี่ยแรกๆก็จะเป็นลักษณะของ mild mild ก็คือว่าเป็นอ่อนๆก่อนนะครับนะ แล้วก็ขยับความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆเป็น moderate เป็น severe ถ้าไม่รับการรักษา และในสุดท้ายที่สุดก็จะมีอาการของจิตเภทร่วมเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอาการที่หนักหนาสากรรจ์พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้น โรคซึมเศร้าก็คือเราไม่สามารถ recover อารมณ์เศร้าโศกเสียใจที่มันเกิดขึ้นให้กลับมาสู่ระดับปกติได้ เราจะเรียกว่า depression นะครับ อย่างที่บอกไปตัว mood disorder แบ่งเป็น MDD นะครับก็คือ depression คือโรคซึมเศร้าธรรมดานะครับ 2 ก็คือ bipolar 3 ก็คือ dysthymia นะครับ อยากให้ดูความแตกต่างระหว่าง depression กับ dysthymia เห็นไหมครับ มาอีกแล้วครับคำที่พี่จืดพูดไปเมื่อตอน 2.1 episode นะครับ คนที่เป็น depression เนี่ยจะมีกับอารมณ์เศร้าเสียใจ อันนี้คือเส้นของอารมณ์ปกตินะครับ คนที่เป็น MDD หรือ depression เนี่ยก็จะมีอารมณ์ ซึมเศร้าลงมาใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเรารักษาก็หายก็จะมีการ recover ขึ้นไป จบไปหนึ่ง episode นะครับนะ ก็เป็นระดับหนึ่งแหละนะ ความรุนแรงของโรคก็เป็นระดับหนึ่งนะ ซึมเศร้าก็เป็นระดับหนึ่ง นะครับ แล้วก็ พอมาเป็นอีกครั้งหนึ่งก็มีการรักษาก็จะหายไปนะครับ นี่คือ MDD หรือ depression ธรรมดานะครับ แต่ dysthymia อย่างที่บอกไปนะครับจำไว้เลยครับ เมื่อเจอ dysthymia ให้นึกถึง นักร้องลูกทุ่งสายัณห์สัญญานะครับ คนที่เป็นซึมเศร้าน้อยๆ แต่เป็นนานๆ เราจะเรียกว่า dysthymia อาการของ คนเป็น dysthymia อาจจะมีระดับของความรุนแรงอยู่ที่ประมาณ mild นะครับ ก็คือไม่ได้เป็นรุนแรงมากนักนะครับเพราะสังเกตจากอารมณ์เศร้าที่ มันลงมาไม่เยอะนะครับ แต่ว่าระยะเวลาที่เขาเป็นเนี่ยหนึ่ง episode เนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนานออกไปนะครับ เพราะฉะนั้น dysthymia คือเป็นน้อยๆ ซึมเศร้าน้อยๆ แต่เป็นนานๆนะครับ ขณะที่ MDD หรือ depression ธรรมดาเนี่ยก็จะ จบเป็น phase phase ไป จบเป็น episode ไปนะครับ แต่ก็เป็นระดับที่ตั้งแต่ moderate นะครับ ถึงกระทั่ง severe นะครับมากนะครับ จนหายแล้วก็จบไปเป็น phase phase ไป นี่เรียกว่าเป็น MDD นะครับ เป็น MDD ขณะที่ dysthymia นั้นเป็นน้อยๆ แต่เป็นนานๆ มาดูความแตกต่างระหว่าง depression แล้วก็ตัว bipolar ครับ depression เนี่ยก็คือมีขั้วเดียวก็คือมีแต่อารมณ์ซึมเศร้าแต่เพียงอย่างเดียวนะครับนะก็คือมี depression อย่างเดียว ขณะที่คนที่เป็นโรคไบโพล่าเนี่ย คนบอกว่าเป็นไบโพล่ามักจะบอกว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่ใช่นะครับ ต้องบอกว่า เดี๋ยว depress เดี๋ยว mania เดี๋ยวเศร้า เดี๋ยวคลึกนะครับ น่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า จะสังเกตว่าอารมณ์ของคนเป็นไบโพล่านั้นจะมีอยู่ 2 ขั้วอย่างที่บอกไปนะครับ ขั้วล่างก็คือขั้วของการที่ว่าเราซึมเศร้านะครับ ส่วนขั้วบนก็คือขั้วของการที่ว่าเรา มีอารมณ์ที่คึกกว่าปกตินะครับ ต้องอย่างนักร้องดังคนหนึ่งนะครับนะที่ต้องไปรับการรักษาตัวไบโพล่านะครับ disorder นะครับนะช่วงที่เขาไลฟ์ก็จะเป็นช่วงที่เขามีอาการ mania นะครับ ส่วนช่วงที่เขาหายไปก็คือช่วงที่เขามีส่วนของ depressed phase นะครับ ส่วนใหญ่เวลาถ้าเราเรียกคนนี้เป็นอารมณ์สองขั้วก็จะเรียกว่า depressed phase กับ mania phase นะครับนะช่วงที่ซึมเศร้าก็จะเรียกว่า depressed phase ส่วนที่มีอาการคึกกว่าปกติ ก็จะเรียกว่า mania phase นะครับ ส่วน depression นั้นมีแค่เฟสเดียวก็คือเป็น depression เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อาการแสดงของคนเป็นโรคซึมเศร้าจะให้ดูทั้งหมด 4 โดเมนนะครับ โดเมนแรกก็คือเรื่องของอารมณ์นะครับ แน่นอนก็จะมีอารมณ์ของอาการซึมเศร้าเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ 2. Neurovegetative symptom นะครับ ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยก็คือหนีไม่พ้นเนาะก็คือเรื่องกินนะครับ แล้วก็นอนนะครับ Neurovegetative เนี่ยคือ แน่นอนกินก็รู้สึกว่าเบื่อเบื่อกินไม่ค่อยได้นะครับ นอนก็นอนไม่หลับนะครับนะ สิ่งที่เคยชอบเคยอยากทำนะก็ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่นะครับนะรู้สึกว่ามันไม่เพลิดเพลินเหมือนเก่านะครับนี่คืออาการของ neurovegetative symptom psychomotor แน่นอนครับเวลาคนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็จะพูดช้าคิดช้าแล้วก็ทำช้ากว่าปกตินะครับ cognitive function เป็นลักษณะของการที่ว่า เราตัดสินใจไม่ค่อยได้วางแผนไม่ค่อยได้มันเป็นผลกระทบในเชิงที่ว่าพออารมณ์มันซึมเศร้าแล้วการทำงานพวกนี้ก็จะดูยากมากกว่าปกตินี่คืออาการแสดงของเป็นคนโรคซึมเศร้านะครับให้ดู4โดเมน 1 อารมณ์ 2 กิจวัตรประจำวันทั่วไป 3 การเคลื่อนที่ แล้วก็ 4 การวางแผนและการตัดสินใจรวมถึงสมาธิต่างๆนะครับดูว่าถ้ามันลดลงทำได้ไม่เหมือนเดิมก็มีอาการของโรคซึมเศร้าแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ถ้า เราพบผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีวิธีในการรักษาอยู่ 3 วิธี 1 ก็คือ medication ก็คือให้ยานะครับ 2 ก็คือปรึกษาจิตแพทย์นะครับ 3 เป็นวิธีดั้งเดิมที่เราเห็นในหนังนะครับนะในหนังบางเรื่องก็คือการช็อกด้วยไฟฟ้าเรียกว่า electroconvulsive therapy ทำไมการช็อกด้วยไฟฟ้าถึงได้ผลครับ เพราะเขาเชื่อว่าเวลาช็อกด้วยไฟฟ้าเนี่ยจะทำให้เกิด neurotransmitter ในคลื่นสมองเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ brain wave เปลี่ยนแปลงไป ก็จะมีผลในส่วนของระบบประสาท CNS ด้วย ที่พี่จือจะพูดถึงในส่วนของ EP สุดท้ายก็คือ EP ที่ 3 เนี่ยจะเป็นเรื่องของ medication นะครับ เรามาติดตามกันต่อไปสำหรับ EP เรื่องของโรคซึมเศร้าก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันในส่วนของ EP 2.3 จะพูดถึงเรื่องของโรควิตกกังวลครับ